สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ตอนสุดสาครตามนางเสาวคนธ์คลิปที่หนึ่ง ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวนอบอพิษอดิศร สุดสาคร ตามติดขนิษฐา จนล่วงเข้าอ่าวสิน ถิ่นนาคา เห็นภูผา วุ่งเวิ้งเสืองคิริน ดูเพลิงพุ่ง ลุ่งโลด สวดสว่าง อยู่ท่ามกลาง เกลียวมหาชลาสิน จะแลซ้ายฝ่ายขวาล้วนนาคิน ขึ้นไล่กินกุ้งปลาในสาชน รั่วทำนอง ป่องนาคา ป่องนาคจึงบากข้าม ตัดไปตามขึ้นทะเลและเหตุละหน พอเห็นลำสำเภา ที่เสาวคน ทำด้วยมนหมายว่าเพตาทรง ขับมังกรถอนถีบ เรียวรีบไล่ เห็นไลไลไม่รู้ถึงตะลึงหลง เลี้ยวละเมาะก่อเกวียน วกเวียนวง จนสุริยง เย็นรอนอ่อนกำลัง เห็นเรียบเรียบถีบตะลา ข้างหน้าลับ ขั้นเลี้ยวกลับแลขมิ้นเห็นข้างหลัง เอ๊ะผิดที่ผีหลอก ดอกกระมัง ให้หลงตั้งติดตามถึงสามวัน จึงลงเลขเสกเป่าไม่เท่าทิพย์ เสื้อมนทิพย์ นิพพนาแก้อาถรรพ์ ที่สำเภาเป่าไปเป็นไฟกัน สำเภานั่นหายวับไปกับตา พอแลเห็น เป็นชวากที่ปากอ่าว มีก่อยาวใหญ่ขวางอยู่ข้างหน้า ควรขโมงสงสัยในวิญญา จึงขับม้าขึ้นละเมาะ ก่อข้างคราว เห็นโลงใหญ่ไปดูพบผู้เฒ่า นั่งสันเขา เหลาตอกผมงอกขาว เป็นชายอยู่ผู้เดียวหญิงเกลียวกราว ล้วนสาวสาวน้อยน้อยสักร้อยคน บางนั่งเรียงเคียงรอบริมขอบแค่ พระแลแลหลากจิตคิดฉงน ฝ่ายตาเท่าเจ้าผัว ตามัวมน มองเห็นคนขับเมีย ไปเสียไกล แลดูมาน่ากลัวก้มหัวกราบ จะใครทราบ ซกถาม ตามสงสัย จะมาหาข้าหรือจะ ธุระอะไร จงโปรดให้แจ้งจิตในกิจจา หนอกษัตริย์ตรัสถาม ตามสุภาพ อย่ากรานกราบเลยธุระจะมาหา แล้วนะลวงนั่งยังชะง่อน ก้อนศิลา ลองเรียกหา ซักถามตามพระทัย แน่เท่าครูผู้เฒ่าจงเล่าเรื่อง อยู่บ้านเมืองแห่งหนตำบลไหน เกิดวิบัติขัดขวางเป็นอย่างไร มาอยู่ในก่อแก่งตำแหน่งนี้ ฝ่ายผู้เฒ่าเล่าความไปตามซื่อ ข้าเป็นหรือชาวพาลาสาวัตถี เมื่อหนุ่มนั่นภรรยาข้าไม่มี เที่ยวสตรี กลัวทาเที่ยวด่าทอ จนขอสู้ สู่ผู้ใหญ่ยกให้พร้อม ยังไม่ยอมเป็นเมีย ด้วยเสียหอ อายมนุษย์สุดกำลังไม่ลั่งรอ จะผูกคอเสียงให้ตายวายชีวา ขึ้นไปบน ต้นกระแมง ลายแพงแทงผุด จึงทราบสุดซึ่งเล่ห์เสน่หา กลับไปเที่ยวเกี้ยวสาว ชาวพลาลา พอปลาตาต้องจิตสนิทใน ประการหนึ่งเครื่องเข้าเย่อเย้าหญิง ให้หลงเลียง ลวดจิตพิสมัย ถึงพ่อแม่ก็ให้ลืม ด้วยปลื้มใจ เหตุด้วยได้แยบคลายในลายแทง ถึงแก่เท่าสาวรักอคณิต พอใจคิด ชวนแนบนั่งแอบแฝง รู้ถึงเท่าเจ้าเมืองคิดเคืองแคง จึงกลับแกล้งแกล้งว่าเป็นกาลี ด้วยแก่เท่าเข้าเคียมีเมียสาว มาปล่อยอ่าวพลาลาสาวัตถี จนสิงสู่อยู่เกาะละเมาะนี่ พวกนาลีทั้งนั้นเป็นภรรยา ขอถามพระจะไปไหนอยากใครทราบ แสนสุภาพน่ารักนั่นนักหนา พระตรองตรึกนึกจะใกล้ได้วิชา ให้น้องยายอมบ้างเหมือนอย่างใจ จึงเล่าความตามเรื่องที่เครื่องค่อน มาตามน้องมิได้แกล้งตำแหน่งไหน ท่านตราคูลู่เล่เสน่ห์ใน ช่วยสอนให้แยบคลายตามลายแทง ถ้าสมหวังดังคำที่ที่ล่ำกล่าว จะได้สาว ปฏิพัทธ์ไม่ขัด แข็ง จะแทนคุณ คุณบุญบ้าง อย่าคลายแคลง ช่วยจัดแจงเพตาออกมารับ ฝ่ายตาคูรู้ว่าเป็นกษัตริย์ ไม่ขืนขัดไขความตามตำรับ เชิงสัมผัสสตรีที่ลี้ลับ สังเกตจับสีกเล็บ ที่เทพจร จะปราบปลื้มลืมหลงบงสวัสด อย่าให้คลาดเคลื่อนจำเหมือนคำสอน รู้จับแน่แก่สาว ย่อมหาวนอน สุดสาครขอประสิทธิ์ สมคิดไว้ แล้วถามว่าตาคูอยู่ที่นี่ เห็นเพตรามาทางนี้บ้างหรือไฉน เท่าชลาว่าขมิ้นเห็นไหลๆ เขาเล่นไปแต่เดือนสี่เมื่อปีกาย ออกน้ำเขียวฝ่าขึ้นขึ้นข้างเหนือ ใหญ่กว่าเรือไปมาเที่ยวค้าขาย สังเกตแดนแผนที่บุรีไล จะเข้าฝ่าย ฝั่งพลาลา วาหุโลม แล้วจับยามตามไปจะได้ปะ สงสารพระพร้อมสูบเสียรูปโฉม ช่างเดินทางกลางคลื่นคลุกคลื่นโครม ต้องทุกข์ทม มนัดหน้า ปลานี พระฟังคำล่ำเล่าลำเพาใหญ่ จะตามไปเพื่อจะพบประสบสี จึงบัญชาว่าท่านครูจงอยู่ดี ธุระมีจะขอลาท่านคลาไคล แล้วขึ้นนั่งมังกร รีบถอนโถม จนกระโจมลงมาหาชลาไหล ออกน้ำลึกลึกคลื่น ตามคลื่นไป กำหนดในทิศทางข้างอุดร สิบห้าวันครั้นเย็น เลยเห็นใคร่เห็นด่าน มีปราการก่อป้อม ค้อมสิงขอน สำเภาจอดทอดท่าริมสาคร เห็นแน่นอนนางจะมาเพตานี่ เมื่อแรกทำจำได้ทั้งใบเสา ผิดสำเภาชาวเมืองมีเครื่องสี ขับมาทรงตรงมาพอราตรี ก็ถึงที่ฝั่งทะเลขึ้นเพตรา เห็นคนอยู่รู้จักจึงซักถาม ถึงเรื่องความตามติดกนิษฐา เขาทูลความตามเรื่องจากเมืองมา จน ชิงชัยได้พาลาวาหุโลม พระฟังคำล่ำแถลงแจ้งประจักษ์ เหมือนพบพักเสาวคนวิมลโฉม เป็นฤาษีพี่จะได้ไปเป็นโยม ปลอบประโลมลองวิชา ของตราคู แม่สมนึก สึกซีเหมือนอีเหนา จะปลอดเปล่าเปลื้องปลด ที่อดสู จะบวชตามสามวัยรอบไปดู มิให้ผู้อื่นแกล้งจะแพร่งพลาย จึงแปลงองค์ ทรงนุ่ง หนังเสือเหลือง ประดับเครื่อง ครองเลิศล้วนเฉิดฉาย พอล่วงแก้งแสงตะวันพันนลาย จึงสั่งนายพวกที่เฝ้า สำเภาทรง ให้จ้างเขาซาวด่าน ไปปากน้ำ ได้คนนำทางตาม ความประสงค์ ถือไม้เท่าดาบท จรด ประจง ไปขึ้นทรงนั่งหลังมามังกร ผู้ กับผู้นำตำบลหนทางนั้น ต่างผายผันพาเดินเนินสิงขอน เข้าแดนด่านบ้านป่าพระนาดอน ประทับล่อนแรมทางมากลางไพร จะกล่าวพระอัคนี นารีราช แต่อาพาธพักหมองไม่ผ่องใส ให้หวยหิววิววับลมจับใจ สะอึกไอให้สะอื้นทุกคืนวัน เสวยยาสารพัด จัดถวาย ไม่เหือดหายคลายโรคที่โศกสัน พี่เลี้ยงน้อมพร้อมหน้าปรึกษากัน ด้วยพระชันสายี่สิบห้าปี เป็นคราวเคราะห์ เพราะว่าพระราหู มาสวมสู่สุริยาในราศี อังคารถึง ซึ่งพระฤหัสบดี ตกต้องที่ สร้างสัตว์ทันอันตราย จึงสึกลา หาลาเพศ ให้ปลดเปลื้อง ได้แต่งเครื่องพลีกรรมทำถวาย จะเชือดแพะแกะสะเดาะพระเคราะห์ไล่ ให้เคลื่อนคลายหายโศกสิ้นโรคภัย นางเสื้อคำตำลา จึงลาพจน์ ทรงเครื่องยศ อย่างพราหมณ์ตามวิสัย บ้างบวงสรวงดวงชะตาสุลาลัย ให้เชือดแพะแกะไก่ไหว้เทวัน ค่อยฟื้นองค์ทรงเสวย นมเนยหอม หายพลายผอมผิวสวีเป็นสีสัน พี่เลี้ยงเหล่าสาวสุรางนางกำนัน คอยป้องกันห้ามมิให้ใครเข้ามา ฝ่ายนงเยาว์สวคนวิมลสมร คิดจะจรจากนิเวศนิเชษฐา คืน วันนั้นขั้นสามยามเวลา เริ่มนิทราม้อยลงทรงสุบิน ว่าองค์พระ อนันตนาคราช เปลี่ยนผงาดมาทางลำ แม่น้ำสิน เข้ารัดนางกลางคืนจะกลืนกิน ล่องจนสิ้นเสียงสะดุ้งพอรุ่งลาง รู้ตำราว่างูคือบุรุษ ยิ่งแสนสุดตรึกตอง คิดหมองหมาง ตัดเรียกสี่พี่เลี้ยงมาเคียงนาง ไม่อำพราง ทางเล่าให้เข้าใจ ประหลาดสุดพุทธทรงตรงมาลัด จะเป็นสัตว์รูตึกนึกจะไหน จะว่าพี่ที่เป็นคู่ก็อยู่ไกล แล้วใจไม่ยินดี จึงหนีมาจึงหนีตัว ถึงพบพานฉันจะตัด จะขัดข้อง ขอเป็นน้องเป็นพี่ไม่มีผัว แต่กลิ่งใจในฝัน เห็นพลันพัว นาคนั่นกลัว ว่าจะเป็น ได้แก่ไพลี บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ